สวัสดีครับผมวันนี้ผมจาเบียร์ร้านอีมาร์ทขายเครื่องเสียงที่เซียร์รังสิตนะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิว Amplifier รุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านกันนะครับ ครับซึ่งเจ้าแอมป์ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อของ Hotrock ครับผมรุ่น WR9 นะครับกำลังขับอยู่ที่ข้างละ 450 วัตต์เลยนะครับผม เป็นแอมป์ DIGITAL ใช้สำหรับดูหนังฟังเพลงและร้องคาราโอเกะและงานประชุมได้ด้วยนะครับจุดเด่นของแอมป์ตัวนี้นะฮะนั่นก็คือมีหน้าจอด้วยสำหรับ สัมผัส touch screen ได้ด้วยนะครับและเราก็สามารถเลือกฟังก์ชันต่างๆได้จากตรงนี้เลยนะฮะ ที่สำคัญมันมาพร้อมกับไมค์ลอยย่านความถี่ UHF 2 ตัวนะครับสามารถใช้งานได้เลยเพราะว่ามีตัว receiver อยู่ภายในเครื่องนะครับ เอาละครับผมก่อนที่เราจะอธิบายฟังก์ชันต่างๆของแอมป์รุ่นนี้นะฮะเรามาดูรูปร่างหน้าตาของมันกันก่อนดีกว่านะครับ รูปร่างของเจ้าแอมป์รุ่น WR9 นะครับ มีรูปร่างโดยรวมนะครับมีความเรียบหรูลงตัวเลยนะครับด้านหน้ามีจอสัมผัสและปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านขวามือแล้วก็ช่องเสียบ USB นะฮะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีสำหรับช่องต่อ USB นะครับสำหรับต่อคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีช่องรับ เซ็นเซอร์สำหรับรับรีโมทนะครับผมตัวนี้จะมีรีโมทแถมมาให้ด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านหลังกันนะครับซึ่งจะมีช่องต่อเยอะแยะมากมายนะครับ มีช่อง HDMI อยู่ 4 ช่องด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วย HDMI 1 HDMI 2 HDMI 3 นะครับแล้วก็ HDMI ARC out นะครับ ส่วนของ HDMI 1-3 เนี่ยสามารถ พวกแล็ปท็อปทีวี DIGITAL กล่องสัญญาณจานดาวเทียมนะครับมาเข้าช่อง HDMI 1 ถึง 3 นะครับแล้วก็นำสาย HDMI นะครับช่อง out ARC นะครับไปต่อเข้าทีวีเส้นเดียวนะครับโดยที่ไม่รกรุงรังนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีช่อง Optical นะครับสัญญาณ optic นะครับใส่ได้ด้วยนะครับ ซึ่งช่องนี้นะครับก็เป็นช่องสัญญาณเสียงนะครับโดยใช้แสงนะครับผม ครับผมแอมรุ่นนี้นะฮะก็ยังมีช่องเสียบไมค์เพิ่มขึ้นมาอีก2ช่องนะครับ แล้วก็มีที่สำหรับปรับเกณฑ์นะฮะให้มันดูดเสียงไมค์ได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับผม นี้นะครับก็มีช่องสำหรับเสียบเสาไมค์นะครับซึ่งมันมาพร้อมกับไมค์ลอยนะครับทำให้รับสัญญาณไมค์ได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผม นะฮะ มีมาให้อยู่2เสาด้วยกันนะครับใส่เข้าไปแล้วก็หมุนล็อกเข้าไปนะฮะแบบนี้นะครับ แอมตัวนี้นะครับก็มีส่วนของช่อง VOD นะครับช่อง DVD นะครับเป็นส่วนของช่อง Input นะฮะส่วนช่อง Output นะครับก็ เป็นช่อง REC นะครับ Record แล้วก็มีช่อง Center กับช่อง Subwoofer นะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับเรื่องการระบายความร้อนนะฮะแอมรุ่นนี้จะมีซิงค์และก็พัดลมระบายความร้อนอีกเช่นกันนะครับผมทำให้เราสามารถเล่นต่อเนื่องนานๆได้หลายๆชั่วโมงนะฮะโดยไม่ร้อนครับ และในส่วนของอันสุดท้ายนะครับ ช่องต่อลำโพงนะฮะสามารถต่อลำโพงได้1คู่ครับโดยมีน็อบหมุนนะฮะสีดำกับสีแดงนะครับซึ่งแบ่งเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะฮะใช้หมุนไปแล้วก็จะมีรูสำหรับแหย่สายลำโพงนั่นเองนะครับผม เป็นการต่อลำโพงที่ง่ายๆมากเลยครับผมไม่ยุ่งยาก เอาละครับเรามาดูส่วนฟังก์ชันของหน้าจอกันบ้างดีกว่าครับว่ามันสามารถปรับอะไรกันได้บ้างนะฮะเริ่มแรกนะครับกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับการทำงานของแอมรุ่นนี้นะครับหลังจากเปิดเครื่องเราก็รอประมาณ 3-4 วินาทีนะฮะมันจะได้ยินเสียงคลิกนะครับผมเป็นการทำงานแบบสมบูรณ์แบบครับ หลังจากนั้นนะฮะเรามาดูกันที่หน้าจอนะครับมันจะแยกเป็นส่วนๆนะครับซึ่งก็มีส่วนของ Input นะครับ มีส่วนของ Effect นะฮะแยกเป็นคาราโอเกะกับ Function Hall นะครับ แล้วก็ส่วนของการตั้งค่านะฮะตั้งค่าเสียงนะครับผม เรามาดูในส่วนของฟังก์ชัน Input นะฮะมันจะประกอบไปด้วย ให้เราเลือกนะฮะ VOD DVD HDMI 1 HDMI 2 HDMI 3 ARC Optical แล้วก็ Bluetooth MP3 นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เล่นฟังก์ชันไหนก็เลือกฟังก์ชันนั้นนะครับ ในส่วนของ Setting การตั้งค่านะครับก็จะมีการปรับ Volume นะฮะ มีปรับ Volume Music Microphone Volume Effect นะฮะ ด้านล่างก็จะมีสำหรับการปรับเปลี่ยนภาษานะครับผมเป็นภาษาอังกฤษและก็ ภาษาจีนนะครับ แล้วมีการตั้งค่าจาก Factory Reset นะครับผม นะเราสามารถ Reset เริ่มต้นจากโรงงานได้นะครับถ้าปรับการผิดพลาดไปนะครับ สามารถเพิ่มและลดเสียงได้โดยการกด ปุ่มบวกกับลบนะครับ ไปดูในส่วนของฟังก์ชันคาราโอเกะนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น KTV Singer Pro แล้วก็ Hip Hop นะครับ เราสามารถกดเลือกฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะครับ ไปดูการเลือกฟังก์ชันของฟังก์ชัน Hall นะครับ ก็จะมีสำหรับห้องใหญ่ๆนะครับ Middle นะครับ ห้องกลาง Small นะครับ ห้องเล็ก แล้วก็ ห้องประชุมนะครับผม กดเลือกตรงนี้ได้เลยนะฮะ ครับในส่วนนี้นะครับเราสามารถปรับเลือก Equalizer ได้ด้วยนะครับ เพียงแค่กดเลือกในฟังก์ชันของคาราโอเกะนะฮะ กดปุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ Music นะฮะ จะพบว่ามีการปรับ Equalizer ได้ 7 band ด้วยกันนะครับ จะกดตรงไหนนะครับ ก็กดเพิ่มเสียงเข้าไปนะครับ แล้วก็ลดเสียงได้ด้วยนะครับ กดเลือกช่องนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม โดยความถี่ของ band แต่ละตัวนะฮะก็จะประกอบไปด้วย เบสนะครับกลางแหลมเลยนะครับผม นะฮะ อีกทั้งนะครับตัวนี้นะครับก็ เสียงไมค์เราสามารถปรับ Equalizer ได้ด้วยนะครับ เหมือนกับเสียงเพลงเลยนะฮะย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็เลือกฟังก์ชันของไมค์นะฮะแล้วก็ปรับเพิ่มเสียงลดเสียง Equalizer 7 band เหมือนกันนะครับและในส่วนของเอฟเฟกต์อีกเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนกันนะฮะ สามารถปรับเพิ่มเสียง เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Echo Reverb นะฮะ Pitch นะครับผมเราสามารถปรับ เลือก Volume Effect จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายนิดเดียว ครับผมเรามาดูส่วนของในการเล่น flashdisk กันบ้างดีกว่านะครับ เวลาเราเสียบ flashdisk เข้าไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะโชว์รายชื่อเพลงนะฮะ ก็จะเห็นรายชื่อเพลงนะครับ เราสามารถกดเลือกเพลงต่างๆ ได้จากตรงนี้นะฮะ แล้วก็สามารถกด เลือกเพลงต่อไปนะครับ แล้วก็ย้อนกลับ Play Pause จากตรงนี้ได้เลย เห็นไหมล่ะครับ เล่นง่ายนิดเดียวเองครับ สามารถเลือกเพลงได้ตามที่คุณต้องการเลยครับผม แอมตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเป็น AMP DIGITAL ของ Hotrock นะฮะรุ่น WR9 นะครับผมใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ 0867743325 แล้วก็ 0891714374 นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะมาลองฟังนะครับ พบกันได้ที่ชั้น 1 นะครับ ชั้น 1 ก็คือชั้น G นั่นเองนะครับ นะฮะ โซนด้านหลังนะครับห้อง GC 049 นะครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้จ่าบีก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ